ครับ
หมอหมอนั่นหลอดอะไรยันสีแดงๆงั้น
อ๋อ เอาภาษา ซาวแท็กเลยนะครับ ก็หลอดสีแดงๆเนี่ยก็คือหลอดที่ใช้สำหรับทำ พี อาร์ พี หรือเกล็ดเลือดเข้มข้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็น double syringe อย่างที่เคยอธิบายไปแล้วนะ
อ่ะถึงมันทำงานมันเพื่อหมอ
อ๋อ เจ้าตัวหลอดอันนี้นะครับ ก็จะมีการเจาะเลือดก่อน แล้วก็เอาเลือดเนี่ยพอไปสกัดออกมาผ่านเครื่องเนี่ยก็จะได้เป็นสองชั้นก็คือเป็นชั้นสีเหลืองกับชั้นสีแดง ซึ่งชั้นสีเหลืองเนี่ยก็เป็นชั้นเกล็ดเลือดเข้มข้น ซึ่งเราจะนำมาฉีดใช้รักษาอาการเจ็บหัวเข่านะครับ
ถึงมันเยอะๆผันนั้นนั้นมันอีปนกันไหมอะหมอ
ครับ ก็อย่างวันนี้นะครับที่นับดูเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบห้า เข่าที่มาใช้บริการนะครับ ก็ต้องขอบคุณคนไข้ที่ศึกษามาอย่างดี แล้วก็ไว้วางใจให้เราได้รักษานะครับ ก็สำหรับที่เราจะกลัวว่าจะมีปนกันไหม อันนี้สิ่งสำคัญเลย คือเป็นสิ่งที่หมอให้ความสำคัญมาก เราก็จะมีการแปะชื่อเอาไว้นะครับ ในแต่ละหลอดนะครับ แล้วก็ก่อนจะฉีดก็จะมีการถามก่อนว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรและตรงกันหรือเปล่านะครับนะ ดังนั้นมั่นใจได้ไม่มีการผิดเข่าผิดคนนะครับ
อ่ะวันวันฉีดเยอะจังถึงหมอเหนื่อยไหมอะหมอพักตอนไหนเราทำเพื่อยังไงเหนื่อยอะ
ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอเห็นผลลัพธ์หลังจากรักษาแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเหนื่อยมันคุ้มค่าที่เราเหนื่อยนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิธีแก้เหนื่อยเนี่ยทำยังไงครับ เดี๋ยวตามมาดูครับ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่คือตู้ที่ทำให้เราหายเหนื่อยนะครับ ตันตันตันโอ้โห สารพัดรสครับ เปิดตู้ออกมาเจอแค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้วครับ บาย